กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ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 
สนับสนุนโดย Krispy Kreme Cinnabon Bulgogi Brothers Pie Face ธนาคารไทยพาณิชย์ ควอเทียซิเนอาร์ต ด่านตรวจจับความสวย
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ วันนี้จะพามาด่านตรวจจับความสวยที่งาน Face Center ค่ะ เราจะเข้าไปดูพร้อมๆกันนะคะว่าเหล่าเซเลบริตี้และดารานักร้องนักแสดงนะคะ ว่าเขาจะสวยซ้ำสวยซ้อนด้วยวิธีใด คุณหมอทราบไหมคะว่ามีแต่คนพูดตลอดเวลาว่าเครื่องคอมพิวเตอร์อะไรเหรอที่จัดหน้าแล้วเหมือนกับว่าเรารู้ได้ว่าเราจะสวยยังไงต่อไปในอนาคต ขอให้คุณหมอเล่าเรื่องได้ไหมคะว่าเป็นยังไงคะ
ผมทำงานจัดฟันมาก็ประมาณ ยี่สิบห้า ปี เพิ่งมาทำงานทันตกรรมจัดฟันที่โดยใช้ Invisalign ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ทำอยู่มาประมาณตอนนี้ สิบสาม ปี ตั้งแต่เราเริ่มทำการจัดฟันด้วย Invisalign มาเป็นเวลา สิบสาม ปีนะฮะ เราพบว่าในคนไข้จำนวนพันกว่ารายที่เราทำมาเนี่ยนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงของใบหน้าที่เห็นอย่างได้ชัด
อันนี้อันนี้ confirm ค่ะ
ผมก็ทำคนเดียวไม่ได้นะครับ ต้องมีทีมงานนะครับ
ต้องมี ต้องมีทีมงานที่ดีใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ทีมเราก็จะเป็นทางแพทย์ทางด้านผิวพรรณนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เวชศาสตร์ชะลอวัยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีทางแพทย์ศัลยกรรมเกี่ยวกับทางด้าน maxillofacial และทางด้านพลาสติกด้วยนะครับคือถ้าเกิดว่าสวยโดยที่ไม่ต้องศัลยกรรมยังไม่พอ
โอ้
เราก็มีให้คำปรึกษานะครับ
คุณหมอรู้ไหมคะว่าเครื่องมือที่คุณหมอเข้ามาเนี่ยคนอื่นเขายังไม่มีใช่ไหมคะ
ทาง Face Center เราได้สั่งเครื่อง ซี ที สแกนนะครับ ที่สำหรับวัดโครงสร้างของใบหน้า เครื่อง Morpheus ที่ถ่ายภาพพื้นผิวเป็นสามมิตินะครับ
อ่าอันนี้นะคะ
และนอกจากนั้นก็ยังเป็นเครื่อง Intraoral Scanner ซึ่งทุกอย่างออกมาเป็นระบบดิจิตอลหมด
โอเค
นะฮะ
มั่นใจได้เลยค่ะว่าสวยแน่นอน
ครับ แล้วเราใช้ทั้งสามระบบเอาเข้ามาซ้อนกัน ซึ่งจะมีโปรแกรมในการที่ร่วมกันในการวิเคราะห์ จะหาค่าว่าปัจจุบันคนไข้ของเราเป็นยังไง
โอเคค่ะที่คุณหมอเล่ามาเนี่ยก็เป็นเครื่องมือทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่าที่จะโชว์กันเนี่ยนะว่าจะเป็นยังไง โอ้โหนี่เป็นลูกสาวคุณหมอเรืองยศเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วจะมาช่วยคุณพ่อทำอะไรบ้างคะ
ก็ช่วยบริหารค่ะ ดูแลทุกอย่าง ก็ดูทางด้าน marketing ด้านการเงินด้าน
ทุกอย่างเลยคุณแม่ส่งมาคุ้มเปล่าคะเนี่ย
ทุกอย่างเลยค่ะ นิดนึง
อันนี้ก็เป็นวิวัฒนาการอันใหม่ใช่ไหมคะของเกี่ยวกับเรื่องการจัดฟัน
ใช่ค่ะ ก็เปิดเป็น Face Center คือเมื่อก่อนที่เราเปิดเป็นทำฟันอย่างเดียว คือทองหล่อ Dental Hospital อะค่ะ แล้วแต่ตอนนี้พอเราเห็นว่าโอกาสในการธุรกิจต่างๆ เดี๋ยวนี้คนสนใจด้านสุขภาพความงามมากขึ้น เราก็เลย เปิดเป็น Face Center ขึ้นมา
ภรรยาคุณกระแสดังมาก
ครับผม
ไม่ต้องเรื่องอะไรเลยนะเรื่องนี้
หน้า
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 คือเมื่อก่อนเนี่ยอุ้ยบางคนที่แบบมีแก้มแล้วก็แบบว่าหน้าจะใหญ่กว่านี้ออกทีวีก็ไม่กล้าที่จะแบบมัดผมหรือว่าอะไรก็ปล่อยผมตลอดหลังๆเนี่ยเราก็เริ่มดูแลตัวเองพอดีหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยไปศัลยกรรมมาหรือเปล่าไปทำหน้ามาหรือเปล่าทำไมหน้าแบบมันเล็กลงอะไรเงี้ยเราก็วันนี้ก็เฉลยบอกว่าจริงๆเราแค่ดัดฟัน
เล่าเลย อืมอืม เลียวเออเออ
แล้วคนก็ไม่รู้ว่าเราดัดฟันเพราะว่ามันเป็น Invisalign มันจะเป็นการดัดฟันแบบใสอะค่ะ
อ่า
เออมันก็เลยช่วยแบบว่าบีบหน้าให้เราเล็กลงแล้วก็ทำให้ฟันสวยขึ้นอะไรเงี้ยก็คือได้แบบว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
แต่พี่เห็นด้วยนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนทำกันเยอะแล้วหน้าเปลี่ยนแต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้มันแม่นยำกว่าเพราะมันเป็นคอมใช่ไหมคะ
ใช่ มันมีคอมคอมพิวเตอร์
ต้องคือต้อง
อ๋อ
วิเคราะห์ด้วย
บอกว่าหลายๆคนที่เราเห็นในเวลาที่เขาไปทำมาเนี่ยบางคนพอตอบแล้วตอบไปเลยถึงแม้ว่ามันจะเป็นการย้ายกระดูกหน้าให้มันเป็น center ให้มันตรงขึ้นให้มันตามหลักของของหน้า
บางคนหน้าไม่เท่ากันหรือบางคนหน้าใหญ่ไป
ใช่ แต่ว่ามันก็ต้องคอยควบคุมและดูด้วยแต่ทุกอย่างนี่คือหมายถึงทำให้ฟันเราเรียงตรงได้แต่เราสามารถบังคับกรามในได้ว่าจะให้เข้ามากหรือน้อยเพื่อที่จะรักษาเรื่องแก้มซึ่งตรงนี้มันก็เลยเป็นการรวมตัวกันของเหล่าคุณหมอแล้วก็พวกผมที่เกิด
อ๋อ
Face Center ขึ้นมาเนี่ยแหละ
คลินิกทั่วๆไปเราก็เหมือนกับแบบคนมาทำเยอะแล้วไง เราก็ต้องมีจุดเด่นของเรา มีความพิเศษของเรา เรื่องฟัน แล้วก็เรื่องรอยยิ้ม คอนเซ็ปต์ของเราคือแบบว่าหน้ามีเอกลักษณ์อะพี่ค่ะขอโทษทีค่ะ
เพื่อนพี่เนี่ยจะแต่งงานนี่พี่จะมาทำที่นี่เลยพี่จะบอกเลยว่าเขาเห็นหน้าในอนาคตเรียกสินสอดเพิ่มขึ้นได้
จริงเหรอ งั้นหนูเอาใหม่ได้ไหมเธอแต่งงานใหม่กันปะ
เออ
เออเออเรียกสินสอดเพิ่มแต่งงานใหม่แต่ว่าเจ้าบ่าวคนเดิม
เออ อ่า
อ๋อ
สินสอดเราเพิ่มขึ้นได้เอออันนี้วิธีที่ดีนะ
อ๋อ
วันนี้เรามางานอะไรคะ Face Center
Face Center อ๋อเขาทำอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เขาเกี่ยวกับเรื่องการดัดดัด
ดัดอะไรที่อยากดัดผมอยากดัด
อยากดัดอะไร
ดัดผมนั่นสมศักดิ์ชลาชลพี่รู้เรื่องไหมเรื่องนี้
ผม
รู้เรื่องแล้วค่ะ หน้าคนเราเนี่ยนะคะ บางส่วนจะไม่เท่ากัน หรือซีกซ้ายมากกว่า
เบี้ยวเบี้ยวไหลไหลไหลเออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางนี้เนี่ยก็จะเป็นมีคุณหมอเป็น professional มาก ๆ เลย ที่จะดูแลเราว่าคุณควรจะเพิ่มจะลดอะไรบ้าง
เออ โอ้เหรอ
ใช่ใช่แล้วบางคนหน้าตาดีอยู่แล้วแต่
อุ้ยเหมือนเราหน้าตาดีอยู่แล้ว
ฟันเบี้ยว
เออ
อ้าวมันเบี้ยวเออ
แต่ฟันเบี้ยวคุณหมอก็จะทำให้
เนี่ย อย่างเงี้ยต้องถอนทั้งป่า
ไม่ที่บ้านถูกซ้อมบ้านซ้อม
นี่ก็คงจะไปคุยหลังไมค์ว่า เอ๊ะอย่างพี่เนี่ย นอกจากนิสัยน่ารักแล้วเนี่ย หน้าตาจะเป็นยังไงอีกบ้างค่ะ
ใครบอกว่านิสัยน่ารักอ่ะ
อย่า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 เถียงผู้จัดอย่าเถียงผู้จัดเราเป็นลูกไก่ในกำมือเขา
ถูกต้องค่ะ
จะบีบก็
จะบีบก็ตายจะคายก็ตาย
ก็ตายจะคายก็รอด
เมื่อกี้นี้นะคะเขาเอาคุณติ๋วนะคะ เข้าไปดูนะคะ ใบหน้า perfect ค่ะ คุณหมอบอกว่าคุณติ๋วคะดัดอย่างเดียวค่ะ
ว่า
ดัดนิสัยค่ะ
พี่ถามนิดนึงนะคะเคยดัดฟันมาก่อนไหมอ่ะ
ส่วนตัวมีนเคยค่ะหญิงเคยไหมคะ
เคยค่ะ
เคยเหมือนกันค่ะ
แล้วตอนนี้รู้ไหมว่าเขามีนวัตกรรมใหม่มา
ไม่ทราบเลยค่ะเรื่องนี้
หนูมางานวันนี้ไงคืออย่างนี้เมื่อกี้คุยกับคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่าใครที่ดัดฟันมาแล้วแล้วใครทำอะไรมาแล้วเนี่ยถ้ามาหาคุณหมออีกเดี๋ยวคุณหมอจะมีเครื่องคอมพิวเตอร์ดูดูว่าจะต้องปรับยังไงให้เราสวยแบบสวยซ้ำสวยซ้อนน่ะสวย
สามารถทำได้อีกใช่ไหมคะ
ทำได้อีกแค่นี้สวยแล้วสวยยิ่งขึ้นไปอีกเออสวยมากๆเลยอ่ะพี่มองแล้วแบบพี่แบบ พี่โกรธมากเลยทำไมพี่ไม่สวยแบบนี้ทำไมพี่ไม่สวยแบบนี้
โอ้ยหนูยอมหนูยอม
นี่วันนี้เรามางานอะไรรู้ไหม
อ๋อมางานน้องวุ้นเส้นครับ
ใช่ เพราะว่าน้องวุ้นเส้นเขาเปิด Face Center
ใช่ รู้สึกว่าเป็นเทคนิคใหม่ล่าสุดเลย
อ่ะ เทคนิคใหม่ล่าสุดเลย
ในการจัดฟันดัดแบบไม่เห็นด้วย แล้วก็เป็นดัดแบบว่าดูในคอมพิวเตอร์ก่อนว่าหน้าเราจะออกเป็นยังไงด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง อันนี้ถูกใจมากเลยนี่
อันนี้เลิศมากว่าจะเป็นลูกค้าเขาด้วยสนใจครับ
เพราะฉะนั้นใช่ไหมก็คือว่าเราจะได้ฟันสวยแล้วเรารู้เห็นว่าหน้าหน้าเราเป็นไงก่อนด้วย
ใช่เราสามารถเห็นรูปหน้าเราก่อนตอนตอนที่ว่าภาพอ่าตอนที่ทำเสร็จเนาะ
จริงๆแล้วสามคนนี้ก็สวยงามพร้อมสรรพสิ่ง แต่วันนี้เราจะมาทำให้สวยขึ้น ด้วยวิธีแบบใหม่รู้ไปยัง มันจะเป็นดัดฟันใส เสร็จแล้วเนี่ยก็จะให้เราวิเคราะห์ในคอมพิวเตอร์ก่อนเลย ว่าหน้าเราเป็นยังไง ออกมาในอนาคตเป็นยังไง พี่พูดไปก็พี่ก็ไม่ใช่หมอ แต่พี่รู้อย่างหนึ่งพวกเราอยากสวยเหมือนน้องวุ้นเส้น
วุ้นเส้นสวยมาก
สวยมากเป๊ะเขาไม่ใช่นอมินีนะเขาเป็นหุ้นส่วนเลย
เป๊ะทั้งหน้า
สวัสดีค่ะหม่อมดาวสวัสดีค่ะ โทรศัพท์ไปบอกว่าหม่อมดาวคะพอดีน้องวุ้นเส้นเนี่ยเขาเปิดทำ Face Center เกี่ยวกับเรื่องดัดฟันหม่อมดาวสนใจทันทีเลยเพราะว่าลูกๆสองคนใช่ไหมคะ ดัดฟันอยู่ อันนี้มันเป็นวิวัฒนาการแบบใหม่ เราจะเห็นหน้าเราเนี่ยจากคอมพิวเตอร์ว่าหน้าเราเป็นยังไง น่าสนใจมากค่ะ
น่าสนใจมากเลยค่ะ
ค่ะ
ลูกสาวตัวเองเนี่ยก็เป็นนักดัดฟัน เพราะว่าฟันทั้งเกทั้งเขยินทั้งอะไรนะฮะตามกรรมพันธุ์ของคุณพ่อ
เหรอฮะ เดี๋ยวไปที่นี่เลย เพราะว่าเขาเป๊ะมากเพราะว่ามันมันเห็นเราในอนาคตไงฮะว่าเราจะเป็นหน้าแบบไหน
อ๋อค่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยเลิศมาก สวัสดีน้องปอน้องปาค่ะ วุ้นเส้นสวยไหม
สวยมาก
เขาอ่ะมาเปิด
ครับผม
ร่วมทุนกับคุณหมอ
อ๋อเหรอฮะ
ทำเกี่ยวกับ Face Center
อ๋อ
ปออันนี้พี่แหนว่าดีรู้ไหม เราเห็นหน้าเราก่อนเลย ว่าหน้าเราเป็นยังไง เพราะว่ามันจะเป็นครอบใสด้วยนะ หมอก็จะให้ดูในคอม หน้าเราทั่วๆไปเนี่ยหน้าไม่เท่ากันหรอก ปอปา happy ไหมหน้าอย่างนี้ในอนาคต ก็จะมีหมอระดมแบบเหมือนกับมาวิเคราะห์เลย
ว่าต้องทำอะไรบ้างใช่ไหมคะ
เป็น anatomy เลย
อ๋อดีมากเลยค่ะ
โอ้
เพราะตอนแรกแบบอยากดัดฟันแต่เอ๊ะหน้าเราจะออกมาเป็นยังไงอ่า
อ๋อ เห็นเลยปานี่นะ ตอนเรียนหนังสือเนี่ย ตอนวิ่งแข่งเนี่ยไม่มีใครสู้ปาได้นะ เพราะปาชนะหมด
ฟันเข้าก่อนเอาฟันเข้าก่อน
ฟันเข้าก่อนตัดสินที่ฟันฟันเข้าก่อนเลย
ปรากฏตอนนี้ทุกคนเจอปลาไม่มองอย่างอื่นมองฟัน
แต่แล้ว
เปิดปรากฏการณ์ใหม่ของศาสตร์ทางการแพทย์สุดล้ำสมัยที่ Face Center ศูนย์เสริมสร้างอัตลักษณ์ความงามใบหน้าและรอยยิ้ม กับนวัตกรรมปรับหน้าสวยด้วยการจัดฟันค่ะ พร้อมด้วยการดูแลผิวพรรณและเวชศาสตร์ชะลอวัย เพื่อความงามแบบองค์รวมโดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรม งานนี้ทำเอาเหล่าเซเลบริตี้ของเราปลื้มปริ่มค่ะ เพราะว่าจะได้สวยกันแน่ที่ Face Center
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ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 
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ